ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองกรีธาทัพเข้าเหยียบขอบขันธสีมาอโยธยา ศึกครั้งนั้นถึงแม้สยามประเทศจะไม่ได้สูญสิ้นซึ่งเอกราช แต่จอมแผ่นดินหงสาก็ได้ตัวสมเด็จพระนเรศราชบุตรพระมหาธรรมราชาเจ้าฟ้าสองแควกลับไปเป็นองค์ประกัน
จงเร่ง นำความไปขาบองค์คมทูลพระนเรศ ให้ยกทัพมาเอาเมืองหงสา ถ้าพระนเรศไม่มาเอาเมืองหงสาอาณาจักรที่ข้าเพียรสร้างขึ้นเนี่ย จะพบกับการพินาศ น่าเสียดาย
ครั้นตกปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พระเจ้าบุเรงนองสิ้นพระชนม์ บ้านเมืองใหญ่น้อยต่างพากันกระด้างกระเดื่องต่อหงสาวดี หนึ่งนั้นคือเมืองคัง
ข้าจะมอบอาญาสิทธิ์ ให้พวกเจ้าคุมทัพไปจับเจ้าฟ้าเมืองคังมาสำเร็จโทษที่หงสา
ข้าอยากจะหลับอยู่กับตักเจ้าเยี่ยงนี้ตลอดไป แต่ภาระของข้านั้นมากนัก
ข้าและชาวเมืองคังทั้งปวง ขอยอมศิโรราบ ต่อสมเด็จพระนเรศเจ้าฟ้าเมืองพิษณุโลกสองแคว
เมืองแห่งนี้เป็นแต่เมืองน้อย ข้าเกรงจะถวายการต้อนรับได้มิสมพระเกียรติยศ